โครเอเชีย ดิวิชั่น หนึ่ง ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างชีเบนิคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอริก้า คู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างชีเบนิคนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ หนึ่ง และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านกอริก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชีเบนิคผลคือกอริก้าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างชีเบนิคกับทางด้านทีมเยือนอย่างกอริก้านะครับทางเจ้าบ้านชีเบนิคมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างชีเบนิคนะครับพวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างชีเบนิคนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซิเยกผลคือชีเบนิคเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างกอริก้านะครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างกอริก้านะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของริเยก้าผลคือกอริก้าเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสี่ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างกอริก้านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่ง ห้า เกมนั้นทางทีมเยือนอย่างกอริก้านั้นทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่กอริก้าต้องบุกมาเยือนทางด้านชีเบนิคผมขอฟันธงว่ากอริก้าสามารถบุกมาชนะชีเบนิคได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสามครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ